เอส่วนเกินนั้นทำไมต้องแทรกกลางระหว่างเดี๋ยวให้นั่งนิดนึง
โอ้ย
ไม่ให้กูนั่งก่อน
นั่งนั่ง
เอานั่งลูกเอานั่งเอานั่งเอานั่ง อันไหนของลูกอันไหนของลูกไหนไหน อุ้ยนั่งเรียบร้อย นะอู้น่ารักค่ะ
เอาด้านนี้ก่อนนั่งด้านนี้ดีกว่า นั่งด้านนี้ดีกว่า
เอาขอมอบรางวัลเขาจะมอบรางวัลให้แกน่ะแกหันหน้ามาสิ ถ่ายค่ะแม็กออกถ่ายเดี๋ยวลง YouTube แม็กออก จะลง YouTube
หันทางนี้หันทางนี้เอานั่งใหม่
มัน
นั่งก่อน
ไม่ต้องแจมขอมอบรางวัลไม่ <laughs> โอ้โหได้ละขอมอบรางวัลอาหารแมว ค่าที่แมวเป็นเด็กดีโอเคค่ะ ขอบคุณครับยังขอบคุณครับ โอ้โหฟิน โอ้โห ใครบอกว่าแมวไม่ตอแหลก็ไม่เชื่อเนาะ ไอ้นี่เขาเรียกว่าหล่อนแดกเลยนี่
มีปลาทอดอีกนะลูกนะ
โอ้มีปลาทอดด้วยโอ้
ได้โชคได้ลาภนะ
ถูกใจอุ้ยใหม่ใครขนาดนั้น
โชคได้ลาภนะลูก
อีกวักเงินแม่นี่แม่นี่
ไม่เด็ด